สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
กลับมาพบกับผมและคุณยูนะครับทุกเย็นวันเสาร์เวลาดีๆแบบนี้นะครับที่จะพาคุณผู้ชมไปดูเรื่องราวของความสุขที่เกิดขึ้นในองค์กรนะครับรวมไปถึงรูปแบบของการบริหารงานในรูปแบบต่างๆด้วยนะครับที่สำคัญสามารถปรับใช้ในการทำธุรกิจได้ด้วยนะคุณยูฮะ
ใช่แล้วค่ะ ในแต่ละเสาร์เราก็จะมีแนวความคิดในการบริหารธุรกิจ SME หลากหลายองค์กรนะคะ มาเป็น Case Study ให้เราได้ศึกษากันค่ะ ซึ่งแต่ละองค์กรนะคะก็จะมีเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยนะคะ รวมถึงแนวทางในการบริหารธุรกิจ
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นองค์กรที่มีขนาดเล็ก ถึงองค์กรที่มีขนาดใหญ่ค่ะ
ครับและก็เหมือนเช่นเดิมนะฮะที่เราไม่อยู่กัน2คนยังมีกูรูประจำรายการของเรานะครับขอต้อนรับดร.เอกชัยจากมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยครับ สวัสดีครับดรเอกครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ดรคะ เมื่อกี้เราพูดค้างกันถึงเรื่องความสุขในองค์กรค่ะ
ครับ ฮะ
ความสุขของแต่ละองค์กรเนี่ยเราสามารถฝึกกันได้หรือไม่คะ หรือว่ามันเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติคะ
จริงๆเนี่ยความสุขขององค์กรเนี่ย มันง่ายนิดเดียวนะ เพราะงานเนี่ยมันต้องทำอยู่แล้วถูกไหมฮะเราก็แค่ตัดสินใจว่าเราจะทำงานอย่างมีความสุข หรือว่าเราจะทำงานแบบไม่มีความสุข
ครับ
ง่ายนิดเดียวเอง
อืม
คืองานมันต้องทำอยู่แล้วถูกไหมฮะพวกเราทุกๆคนเนี่ยในการประกอบอาชีพในเรื่องของการทำธุรกิจเนี่ย
อืม อืม
คือมันต้องดำเนินต่อไป
ครับ
เราเลือกได้ว่าเราจะทำงานแบบไหน
อืม
ซึ่งไอ้เรื่องพวกนี้คนที่ สำคัญมากๆเลยก็คือคนที่เป็น leader
อืม
ถ้าเกิดว่า leader เนี่ยนะครับหรือว่าคนที่เป็นผู้นำองค์กร คนที่เป็นเจ้าของ หรือว่าคนที่เป็นผู้จัดการ
ค่ะ
เห็นความสำคัญเรื่องนี้นะครับแล้วก็ตัวเองทำด้วย แล้วก็พยายามทำให้เกิดในองค์กรเนี่ย
อืม
ง่ายนิดเดียว
อืม
นะครับง่ายนิดเดียว
ครับและรูปแบบขององค์กรนะมันจะมีผลต่อบรรยากาศของการทำงานมากน้อยขนาดไหนฮะ
ค่ะ
ก็จริงๆไม่ว่าจะเป็นองค์กรเล็กหรือว่าองค์กรใหญ่นะมันก็สามารถทำได้อย่างที่เราเคยเห็นองค์กรใหญ่เนี่ยเขาก็ต้องมีรูปแบบ
ครับ
ค่ะ
ชนิดที่ เหมาะกับคนจำนวนมากนะครับแล้วก็ขนาดขององค์กรใหญ่มันอาจจะมีการทำงานอะไรต่างๆเนี่ยอาจจะไกลกันนะครับก็ต้องมีรูปแบบที่สอดคล้องกับวิธี
ค่ะ
อืม
การทำงานของเขาแต่ถ้าเป็นองค์กรเล็กเราอยู่ร่วมกันอยู่ในร้านร่วมกันเราก็น่าจะมีวิธีการของเราอีกแบบหนึ่งนะครับ
อืม
เล็กหรือใหญ่ไม่สำคัญ
ครับ
แต่ว่า เลือกวิธีการให้มันเหมาะกับไซส์ขององค์กรขนาดขององค์กรเราก็แล้วกัน
นะฮะเป็นสิ่งที่สำคัญมากนะฮะ
ค่ะ
ซึ่งวันนี้นะครับธุรกิจของเราเป็นธุรกิจเกี่ยวกับอาหาร
ค่ะ
อืม
เป็นร้านอาหารคล้ายๆกับของคุณยูนี่แหละ
ค่ะ
อืม
ซึ่งนะฮะเจ้าของท่านนี้เนี่ยเขาบอกว่าเขาได้มีความรู้หรอกไม่ได้มีความรู้เกี่ยวกับเรื่องของการสร้างความสุขให้กับพนักงานแต่เขารู้แต่ว่านะฮะว่าถ้าให้ใจหรือว่าให้ความรักพนักงานแล้วสิ่งต่างๆจะกลับมาตอบแทนเขาเองนะฮะ
อืม อืม อืม
พูดแบบนี้ชักอยากจะ รู้แล้วสิคะว่าร้านอาหารเนี่ยเขามีวิธีการทำอย่างไรในการให้ใจค่ะ
อืม
ค่ะ
นะฮะเพราะฉะนั้นคุณยุอยากรู้ผมก็อยากรู้เช่นเดียวกันนะครับไปติดตามชมพร้อมกันเลยครับ
ค่ะ
หมูทอดเงินล้าน เริ่มต้นธุรกิจจากร้านค้าเล็กๆ จนปัจจุบันมีลูกค้าเฉลี่ย 1,000 คนต่อวัน และสามารถสร้างรายได้ให้กับครอบครัวนับร้อยล้านบาท ด้วยเอกลักษณ์พร้อมจุดเด่นของธุรกิจที่โดดเด่น แตกต่างจากคู่แข่งทั้งความคิดและประสบการณ์ของเจ๊จง ที่ทุ่มเทแรงกายทั้งชีวิต ในการพัฒนาธุรกิจร้านหมูทอดของครอบครัว ให้กลายเป็นร้านหมูทอดที่สร้างรายได้ได้อย่างมหาศาล ภายใต้สโลแกน อิ่มอร่อยกับข้าวหมูทอดและอีกหลากหลายเมนูในราคาประหยัด เติมข้าวและผักได้ไม่อั้น เรียกว่าได้ใจให้กับลูกค้าเป็นอันดับแรกจริงๆ
ร้านนี้เองชื่อดังนะคะอาจารย์เคยไปทานหรือเปล่าคะ
ครับ ผมไม่เคยไปทานนะแต่ว่าผมเคยได้ยินกิตติศัพท์มานานแล้วนะครับว่านอกจากหมูทอดอร่อยนะครับ
ค่ะ
ครับ
เจ้าของร้านก็สวยด้วยน
นี
ค่ะ
่
ะ
แล้วเจ๊จัดให้เนี่ยเป็นยังไงบ้างคะคุณปิ๊ก
คือร้านนี้เนี่ยคุณยูฮะเขาไม่ใช่เป็นร้านที่เป็นองค์กรใหญ่ถูกไหมฮะเขาก็เป็นร้านอาหารปกติธรรมดาซึ่งนะครับจริงๆแล้วเจ้าของเขาก็ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าจะทำยังไงให้พนักงานมีความสุขนะ
ค่ะ
อืม
แต่เขารู้แต่ว่าคือถ้าเปรียบร้านเขาเหมือนบ้าน
อืม
เจ๊คนนี้เนี่ย ก็คือคุณแม่ถูกไหมฮะ
อืม
พนักงานก็เหมือนลูกๆ
อืม
ค่ะ
พอลูกๆมีปัญหาอะไรเจ๊ก็จะจัดการให้หมดแก้ไขปัญหาให้เจ๊จัดให้โดยเฉพาะเรื่องของค่าตอบแทนเรื่องของรายได้
อืม อืมอืมอืม อืม อืม
อืม
เขาเล่ากันอย่างนี้เลยนะว่าถ้าหากว่าพนักงานคนไหนเนี่ยเก็บเงินอย่างเก่งมีโอกาสรวยได้เลย
โอ้โฮค่ะ
อืม
ยังไงบ้าง
พูดถึงหนูก็น่าจะเอาไปประยุกต์ปรับใช้บ้างนะหนูจะได้เป็นหนูจัดให้ยุจัดให้บ้างนะคะ
ครับนี่แหละฮะเป็นแบบแผนเป็นรูปแบบแนวคิดต่างๆนะฮะที่น่าสนใจนะ
ค่ะ ค่ะ
ถ้าเป็นยังไงเดี๋ยวกลับมาติดตามช่วงหน้าครับ
ค่ะ